โอ้ยร้อนอ่ะ เขาหิวข้าว ไอ้เราก็ขับมอเตอร์ไซค์ วันก่อนก็ไป
พุ่งลงมา
โอ้โหวันนั้นสิวันนั้นสวยจัง
เดี๋ยวจะ
วันนั้นงูวันนี้ คือบังเอิญเข้าบ้านมาแล้วหมาเขาเขี่ยประตูหน้าบ้านอยู่ไกลหน้าต่างแม่ก็คิดว่ามันต้องเจอตัวอะไรก็เลยเรียกไปดู แล้วมันอยู่ใต้เหล็ก ก็คือเขาจะเข้ามาแบบนี้ประจำแล้วหาทางออกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นรั้วหมดเลยมันออกไม่ได้เข้าได้ประตูหน้าอย่างเดียว แต่ออกก็ออกไม่ได้ ฮะ
ให้โชค
หมาให้โชคอีกแล้ว ประจำ ตัวเงินตัวทองเดือนละครั้งได้ ป่วยแล้วคะแค่เฉียด
งวดนี้เต็มๆเลยดู
อ่ะ92/1อะ
ตาโย
เดี๋ยวไป
ตาโยมาดิตาโย
แรงมันดีนะ
งูเลย
แรงมันเยอะนะพวกเนี้ย
รออยู่นี่แหละ
อืม
เอามัดแล้วปล่อยให้วิ่ง มาแล้วก็ปล่อยหมาแล้ว
อ่ะไปเลย ดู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 นก
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ร้อย เขาหลอกไปแล้ว
ไม่ได้ ขามันหลุด
อ๋อนึกว่าตัวใหญ่ครับ
แบกไปเลยหนู ไปพาไปเที่ยว โอ้ทิ้งเฮียเลยล่ะ
กะว่าพี่อยู่บ้านแหละ
ต้องไปจับงูมา
ที่บ้านนี่อุ้มอย่างนี้ไหม
ก็อุ้มอย่างเงี้ยค่ะเอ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 ค่ะ น้องน่ารักนะคะ นี่น้องจีจี้นะคะ ชื่อน้องจีจี้ค่ะ ตอนจับตอนแรกนะคะ ก็เขาแรงดีนะคะ สู้แต่ว่าตอนนี้พอมาอุ้มแล้วเขาเชื่องมากเลยค่ะ น่ารักนะคะ น้องจีจี้ ก็อยากจะเลี้ยงอยู่นะคะ แต่เลี้ยงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์สงวนนะคะ